ช่องเคไทย สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยวที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ พามาเที่ยวสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนานะครับ ในศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็ ผู้คนหรือพุทธศาสนิกชน ต่างๆนะครับ ก็แวะเวียนมาสักการะมาไหว้มาขอพรกันนะครับ สถานที่แห่งนี้คือพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ สวนพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ดูกว้างขวางนะครับ สวยงาม ที่สำคัญคือ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ก็คือการเดินทางมาเนี่ยก็ เดินทางมาทางน้ำตกสาริกานะครับ ภายในบริเวณนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยครับ ก็จะมาเจอรูปปั้นของ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็มาสักการะนะ องค์มหาราชกษัตริย์ของ คนไทยเรานะครับ ภายในบริเวณรอบนอกนี้นะครับ ทางวัดเขาก็จะจัดวางองค์พระองค์พระพุทธรูปต่างๆไว้ มากมายนะครับ รวมถึงตัวนี้คือพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปเที่ยวชมพระอุโบสถไปดูโบสถ์ของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็คือในบริเวณด้านหน้าของวัดนะครับ ถ้าเราเข้ามาเราจะมาเจอ ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ก็สวยงามนะครับ โบสถ์ของที่นี่นะฮะ มีโบสถ์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานี่จะเป็น ที่ประดิษฐานของ พระบรมสารีริกธาตุนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ ที่ถูกบรรจุอยู่ ด้านบนนู้นนะครับ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ คนไทยเรานับถือนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดสำคัญของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์นะครับ สวนพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีพระธาตุนะครับ พระธาตุตามปีเกิดนะครับ ชวดฉลูขานเถาะ มะโรงมะเมียมะแม่นะครับ ก็ใครเกิดปีไหนก็มาสักการะตามปีเกิดได้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์นะครับ พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีนะครับ ด้านบนนู้นนะครับ มองเห็นองค์พระตั้งเรียงรายกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันนะครับ เพราะที่นี่เขาบอกว่าเป็น สิ่งก่อสร้างในพุทธศาสนา ที่บ่งบอกถึงวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ ตรงบันไดทางขึ้นนี่ก็จะมีองค์พญานาคนะครับ องค์พญานาค หลายเศียรเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ด้านบนนี้ กว้างขวางใหญ่โตมากนะครับ ในพื้นที่ที่ทางสถานที่เขาได้ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ด้านหน้าด้านบนนี้จะเป็นลานนะครับ จะเป็นฐาน ที่องค์พระวางอยู่เนี่ยเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับ รอบนอกนี้ก็จะมีรูปเหมือนของเกจิอาจารย์ดังนะครับ แล้วก็จะมีลูกเทวดาต่างๆนะฮะ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตดูนี่น่าจะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าผม ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับ เพราะดูจาก รูปปั้นท่าทางต่างๆนะครับ นี่ครับตั้งเรียงรายล้อมรอบ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เยอะมากนะครับ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์นี่นะครับ ก็คือเป็นการก่อสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึง วันมาฆบูชานะครับ เป็นวันสำคัญในศาสนาพุทธของเรานะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นพุทธอุทยานมาฆบูชานะฮะ ด้านบนโน้นนะครับก็คือประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ ขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตรนะครับ สูง สิบสามจุดห้า เมตรนะฮะ บริเวณโดยรอบนี้มีพระพุทธรูปขนาดหน้าตักกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะฮะ แสดงถึงวันจาตุรงคสันนิบาตนะครับหรือการชุมนุมใหญ่ในวันมาฆบูชา พุทธอุทยานแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นในโอกาสพุทธจยันตีครบ สองพันหกร้อย ปีนะครับแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
พระพุทธรูปเยอะมากนะครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับ จะมีพระประธานองค์ใหญ่แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปเนี่ย ที่ล้อมรอบอยู่เนี่ยครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับ นั่งล้อมรอบฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่องค์พระนะครับองค์พระเนี่ย นั่งหันหน้าออกมาด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เรียงยาวไปถึงนู่นเลยนะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ จะเป็นองค์พระที่หันหน้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านด้านด้านหลังด้านนี้นะครับ ด้านหลังด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้องค์พระเนี่ยที่เห็นนะองค์ องค์พระเนี่ยจะหันหน้าเอ้ยจะหันหลังออกมาด้านนี้นะครับก็คือ ก็คือองค์พระจะหันหน้าเข้าไปด้านโน้นนะฮะเหมือนเหมือนกับนั่งนั่งนั่งล้อมวงองค์พระประธานองค์ใหญ่โน้นนะครับ เท่าที่ มีข้อมูลนะครับคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระพุทธรูปที่นี่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าองค์พระองค์ใหญ่ด้านโน้นนะครับด้านบนโน้นนะครับคือคือคือจะขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูด้วย ด้วยสายตานะครับองค์พระองค์องค์เล็กเนี่ยนะครับที่นั่งอยู่ด้านล่างเนี่ยจะเต็มเต็มเต็มพื้นที่เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่น่าจะมีทางขึ้นไปที่ ที่องค์พระองค์องค์ใหญ่ด้านโน้นนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับผมจะพาเดินดูนะครับเนี่ยครับเยอะจริงๆนะครับก็จะมีองค์บาทนะฮะ มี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 บาทเนี่ยสีดำเนี่ยวางอยู่ทุกทุกทุกองค์เลยแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็พระพระแต่ละองค์นะครับ ก็จะมีชื่อชื่อผู้มีจิตศรัทธานะครับเป็นผู้สร้างถวายนะฮะ แต่น่าเสียดายนะครับวันที่ผมมาคือคือณช่วงเวลานี้นะครับตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกปล่อยๆผมก็ไปถ่ายได้พักหนึ่งแล้วแหละนะครับทีนี้ก็มานั่งหลบฝนอยู่ เดี๋ยวจะรอสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มจะปิดก็ไม่แน่ใจว่า ผมจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
รูปปั้นขององค์พระที่มีบาทสีดำวางอยู่ข้างหน้านี่นะครับ หลายคนจะสงสัยว่าคืออะไรนะครับ ก็คือรูปปั้นพระอสีติมหาสาวกนะครับ จะมีทั้งหมดจำนวน แปดสิบ รูปนะครับ เนี่ย ก็คือองค์พระที่มีบาทสีดำนะครับ อยู่ด้านหน้านะฮะ พุทธอุทยานแห่งนี้นะครับ ก็คือ เป็นสถานที่ที่ก่อสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อรำลึกถึงวันวันมาฆบูชานะครับ ก็คือวันสำคัญในศาสนาพุทธของ ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับ ใครที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ มาชมที่นี่นะครับ ก็ จะตะลึงนะครับ จะตะลึงใน องค์พระพุทธรูปนะครับ มากมายมหาศาลทีเดียวนะครับ ที่ถูกจัดวางเรียงรายกันอยู่บนสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่ครับวางเป็นแนวสวยงามมากนะครับ ทั้งแนวตรงแนวเฉียงนะครับ วางนี่ยังกับ ถูกส่องกล้องเหมือน การก่อสร้างถนนเลยครับ ตรงตรงตรงมากเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นการก่อสร้างที่ ได้สวยงามนะครับ มีศิลปะมากนะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจใน ศาสนาพุทธของเรานะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่เองนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะฮะ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวชมนี่ก็ถือว่าเป็น บุญนะครับ เป็นบุญตาเป็นวาสนานะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รำลึกถึง วันมาฆบูชานะครับ วันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้แสดง ธรรมนะครับ กับองค์พระสงฆ์ที่มาประชุมมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
สุตังสีลาสุเมธินา
ก็คือวันมาฆบูชานั่นเองนะครับ
ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่สาธุตาม ซึ่งความสรณคมของพระผู้มีพระภาค นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ใครที่มีเวลาว่างนะครับ ชอบทำบุญไหว้พระนะครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ
พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ประชาชนก็แวะเวียนมาไม่ขาดสายนะฮะ
ยังธรรมานุสติและยังพระ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่เองนะครับ
มาส
ใกล้ๆกรุงเทพไปกลับได้
สวาคาโตภควตาธัมโม
สบายๆนะครับ
พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
ขอบคุณนะครับ
ปฏิบัติตรงแล้วญาณปฏิปันโนภควโต